โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม Palworld นะครับผมโดยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้ผู้เล่นสามารถเข้าได้ถึง 32 คนเลยนะครับผมโอเค อันดับแรกนะฮะที่เราต้องมีก็คือ steamcmd นะฮะโอเค ก็เข้ามาตรงนี้เลย จากนั้นเลื่อนลงมานะฮะจะเห็นตรงเลขหนึ่งนะฮะกดดาวน์โหลดมา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะฮะมันจะได้ไฟล์แล้วก็เอามาวางไว้ในสักโฟลเดอร์หนึ่งนะฮะที่ต้องการ จากนั้นก็กดดับเบิลคลิกเปิดเลย แล้วก็จะทำการโหลดข้อมูลนะฮะ ก็รอสักพักหนึ่งโอเค เมื่อโหลดเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้นะ ให้เขียนว่า login เว้นวรรค anonymous นะฮะ กด enter เลย แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะพอเสร็จมันก็จะมีโอเค3อันอย่างนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะ ให้เขียนว่า app underscore update เว้นวรรค2394010 จากนั้นก็กด enter เลย โอเค เมื่อมันโหลดข้อมูลเสร็จนะฮะ มันก็ขึ้นว่า success app 2394010 fully installed นะฮะ แล้วก็ทำการปิดไปได้เลย โอเค จากนั้นก็กลับมาที่โฟลเดอร์นี้นะฮะทำการกดคลิกขวานะฮะ new แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะผมจะตั้งว่า start นามสกุลไฟล์เป็น .bat เนาะ กด yes นะ โอเค มันก็จะได้ไฟล์นี้มาทำการกดคลิกขวานะฮะ แล้วก็ edit ทำการเอาโค้ดนี้ไปใส่ ตรงนี้คือชื่อเซิร์ฟเวอร์เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งว่า Thun Saen แล้วกัน ตรงนี้ player นะฮะ max 32 นะ สุด 32 คน จากนั้นทำการกด save นะฮะ เดี๋ยวโค้ดนี้ผมจะเอาทิ้งไว้ให้ใต้ description เนาะ แล้วก็ทำการกด double click ที่ไฟล์ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เลย ตรงนี้เป็นการเช็คอัปเดตนะฮะว่ามีอัปเดตไหม พอมันขึ้นหน้าต่างนี้นะฮะ ก็ทำการกด arrow นะฮะ ถ้ามันขึ้นนะ จากนั้นก็กาออกได้เลย อันดับต่อมาให้ไปที่ Steam Apps นะฮะ ไปที่ Common แล้วก็ไปที่ Palworld Server นะฮะ จากนั้นใน Palworld Server เนี่ย มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า default Palworld setting กดคลิกขวา edit ขึ้นมานะฮะ ในนี้มันก็จะบอกว่าถ้าจะต้องการตั้งค่าโลกต่างๆนะฮะ ให้ไปที่โฟลเดอร์นี้ ก่อนนั้นเราก็ทำการก๊อปตั้งแต่บรรทัดที่ 4 นะฮะ กับบรรทัดที่ 5 ก๊อปไปเลย แล้วก็ให้ทำการเอาโค้ดตัวเนี้ยไปวางไว้ในไฟล์นี้นะฮะ โอเค มันก็จะอยู่ใน Pal save config Windows Server แล้วก็ Palworld setting นะฮะ โอเค กดคลิกขวา edit ขึ้นมา เอาไฟล์ทั้งหมดนะฮะมาวางไว้เลย โอเค แล้วก็จะทำการเรียงให้มันอ่านง่ายขึ้นเนาะ เราก็ทำการกด Ctrl F นะฮะ มาที่ replace เนาะ ตรงไฟล์ what เปลี่ยนเป็น comma นะฮะ replace with ก็ comma แล้วก็ backslash n นะฮะ แล้วก็ตรง search mode นะฮะ ให้มาติ๊กตรงนี้เนาะ จากนั้นกด replace all มันก็ทำการเว้นบรรทัดอย่างนี้ให้สวยๆเลย ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆนะฮะ ก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละเนาะ เหมือน Ark กันแหละเนาะ มันก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ตั้งไปเลย Admin Password ตั้งไปเลย อะไรก็ได้ Server Password อันนี้ถ้าจะเวลาผู้เล่นกดเข้าผ่านเมนูนะฮะ มันจะล็อกเซิร์ฟเวอร์ก็ใส่ password อย่าง 1 2 3 4 ก็ใส่ไป ต่อไป Public IP ให้ใส่เป็น IP local IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะที่จะเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์นะ ของผมเป็น 12181.112 ทำการมาวางไว้ในนี้เลย จากนั้นทำการกด save นะฮะ โอเค เมื่อ save แล้วนะฮะ กดปุ่ม Windows นะฮะ เขียนว่า Power Shell นะฮะ กดคลิกขวา Run as กด yes จากนั้นก็ทำการเอาโค้ดตัวนี้นะฮะมาวาง แล้วก็ทำการกด enter ไป มันก็จะขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นการปลด firewall ให้กับพอร์ต 8211 8211 คือพอร์ตของเซิร์ฟเวอร์ พอร์ตของ base game นะฮะ 27015 กับ 27016 เป็นพอร์ตที่เอาไว้โชว์เซิร์ฟเวอร์ในเมนูเข้าในเกมนะฮะ โอเค เมื่อเอาลงก็แค่นี้จากนั้นก็ทำการ forward port นะฮะ ให้เข้าไปที่ IP router ของเรานะฮะทำการล็อกอินให้เรียบร้อย แต่ละค่ายมันจะ forward ไม่เหมือนกัน ก็ลองไปศึกษาดูนะสำหรับ AIS Fiber ตัวนี้ของผมมันจะติด NAT ด้วยนะฮะ ก็ต้องทำการปล่อยผ่าน DDNS นะฮะ โอเค อันดับแรกก็ forward port ก่อนสำหรับ AIS Fiber ของ router ตัวนี้นะฮะ F6107A ก็ให้ไปที่อินเทอร์เน็ตนะฮะ ไปที่ Security ไปที่ Port Forwarding นะฮะ จากนั้นทำการกด add กด create new item ขึ้นมา ก็จะได้อย่างนี้เนาะ ช่องแรกก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ช่องที่ 2 Protocol ตั้งเป็น UDP LAN host ก็ใส่เป็น IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะฮะ ส่วน LAN host port เป็น 8211 ทั้ง 2 อันเลย WAN port WAN port ก็คือ DDNS นะฮะ อย่าง AIS Fiber ตัวนี้มันใช้เว็บนี้นะ THDDNS แล้วก็ทำการกดสร้างขึ้นมานะฮะ กดบวก เนาะ มันก็จะมีพวกพอร์ตอะไรพวกนี้มาให้ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อไปเลยว่าอยากตั้งเป็นอะไร ของผมเป็นพอร์ตเบอร์ 7445 ตั้งชื่อว่า Power Min แล้วกัน 7445 ทำการก๊อปมา แล้วก็มาวางในแวนนะฮะ จริงๆ ถ้าเล่นกับฝูงเพื่อนก็ เซตแค่นี้ก็พอนะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้มันโชว์ในเมนูด้วยก็ต้องมา สร้าง forward port อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือ พอร์ต 27015 กับ 27016 นะฮะ ก็ทำการกด add my forward เลย แต่ว่า ตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าไม่ได้นะ เพราะมันติด NAT อยู่ ก็ ช่างมัน ซึ่งเราใช้แค่นี้นะฮะ โอเค เมื่อตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วก็ทำการเอา IP นะฮะ IP บาง ส่วนใหญ่ IP ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เข้า Google เขียนว่า my IP นะฮะ เว็บแรกเลย นี่นะฮะ IP ก็ทำการ copy แล้วก็ เข้าเกม เข้าเกมแล้วจากนั้นเข้าไปที่อันที่2นะฮะ เข้าร่วมเกมผู้เล่นหลายคนหรือ multiplayer นะฮะ อันนี้เป็น mod ภาษาไทยเนาะ ก็กดคลิกไปเลย จากนั้นด้านล่างนะฮะ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะฮะ เปลี่ยน 127.0.0.1 ให้เป็น IP ของเรานะฮะ จากนั้นกดเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าเป็นAIS Fiber ที่ติดเน็ตเหมือนผมก็ใช้ IP ของ DDNS นะฮะ ก็เอามาลงตรงนี้ แล้วก็ใส่พอร์ตของ DNS ไปนะฮะ เปลี่ยนจากตรงนี้นะ เป็นนี้นะฮะ จากนั้นกดเชื่อมต่อก็จะเข้าได้เลย ส่วนสำหรับใครที่ทำการ forward port 27015 กับ 27016 เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ในนี้นะฮะ Community Server นะ เซิร์ฟเวอร์ชุมชน ก็จะขึ้นในนี้แหละ ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปเนาะ ก็เสร็จแล้ว นะฮะแล้วผมกดเชื่อมต่อเลย อ๋อ ผมลืมกด run server <laughs> โอเค กลับมาที่ Pal Server มาที่ Steam App มาที่ตรงนี้นะฮะ กด Start ตรงนี้เลย รอให้หน้านี้หายไป มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา อันนี้อย่าปิดนะ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ละ โอเค กดเข้าใหม่ กดเข้าใหม่นะฮะ โอเค พอมาแล้วก็ทำการกดสร้างตัวเลยนะฮะ สร้างเสร็จก็กดเริ่มเกม โอเค จุดเกิด เรียบร้อยนะฮะก็ได้แล้ว นะฮะนี่ก็ผู้เล่นก็สามารถเข้าได้ถึง32คนเลยเนาะ วิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม Palworld นะครับผมถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถเมนไว้ที่ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย บ๊ายบายจ้ะ